อ่ะโอเคไง จะได้ดู EP 1กันแล้ว
ยัง
หายเหนื่อยหรือยังเอาถามจริงๆกับความยากลำบากของเรื่องนี้
ยัง <laughs> ยังค่ะ
ยัง
ยังรู้สึกว่า ก็อยากเดินทางกับปิ่นภักดิ์ไปเรื่อยๆจนถึง
ใช
EP สุดท้ายก่อนว่า
่
ทุกคนจะเป็นยังไงกับการเดินทางครั้งนี้ใช่ค่ะ
คือวันนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแหละใช่
จุดเริ่มต้น
ที่ทุกคนจะได้เห็นปิ่นภักดิ์แบบ แล้วเราจะค่อยๆเติบโตไปด้วยกันในแต่ละ EP แล้วแบบโอ้เราจะต้องอยากให้ทุกคนหลงรักตัวละครมากๆใช่เพราะเนื้อเรื่องน่ารักมากค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะภาพกลางมันเพียง <laughs> ก็คือก่อนน่ะทุกครั้งที่เวลาสัมภาษณ์เราสองคนเราจะบอกว่าเรื่องนี้คือยากมากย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 ากอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้อ่ะพอถึงวันนี้แล้วความยากนั้นมันหายไปหรือยังสำหรับเรา
ยังนะคะ
ยังค่ะ
อ่ะทำไมยังไม่หาย
เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงเสียง
<laughs> ใช่
ใน ADR แล้วก็ลง voice over อีก แล้วก็ต้องดึง character ดึงตัวละครให้เข้ากับ scene นั้นอยู่เลยค่ะในห้องเสียง
Voice recording ยังเยอะ
ใช่ยังเยอะอยู่ใช่มันต้องเล่าเรื่องด้วยเสียงของตัวละครอยู่ก็ยังมีไปอัดเสียงมีอะไรอยู่เลยค่ะ
มากๆแบบ ต้องกลับไปจำว่าใช้เสียงแบบไหนโทนไหนคำพูดโอ้เหมือนกลับไปทำใหม่
ใช่ใช้เสียงไหน อืม มันเหมือนมันไต่ระดับในทุกๆ EP ด้วยค่ะก็เลย่ต้องเหมือนต้องจูนอารมณ์จูนความรู้สึกตรงนั้นด้วยอีกอย่างล่าสุดที่หนูอัดอย่าง
ใช อืม
EP 1อย่างเงี้ยหนูก็ต้องเปลี่ยนโทนเสียงเพราะว่าเหมือนเราจบที่แบบ EP หลังๆแล้วใช่ป่ะตอนปิดกล้องแบบEP
เออ
แรกๆใช้เสียงอะไรหน้าอะไรเงี้ย
จะแบบเป็นเด
ใช่เป็นเด็กๆอะไรอย่างงี้ก็ต้องไปจูนกันอีกทีก็ยังไม่ถึงวันที่สิ้นสุดเลย
็กๆเออ
คือยังต้องทำงานกันต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
เหมือน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดินพร้อมแบบคนดูไปอีก
ใช่ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้เราจะเห็นความโรแมนติกขนาดไหนอะของฟรีนกับเบคกี้
จริงๆเขาน่ารักเนาะใช่่ปิ่นอันนี้น่ารักค่ะคือ
ใช
หนูว่าเขาจะไต่ระดับกันไปเรื่อยๆแหละเพราะเรา
เออตั้งแต่เด็กจน
ตั้งแต่เด็ก
teenager จนทำงานอะไรอย่างงี้ค่ะก็ความสัมพันธ์ก็ค่อยๆ
อืม
grow up เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทุกหนูว่าทุกคนที่จะได้ดูปิ่นภักดิ์อ่ะเขาก็จะค่อยๆรักตัวละครตั้งแต่เด็กแล้วก็
ใช่
จะเห็นพัฒนาการทุกๆการเติบโตของเขาเลยค่ะ
บทพูดภาษาของเบคกี้เก่งขึ้นขนาดไหนแล้วครับผ่านปิ่นภักดิ์มาได้น่าจะโอเคเลยเนาะ
แรกๆเหมือน <clears throat> แรกๆเหมือนที่หนูบอกเลยว่าเครียดมากแต่ว่าพอมาถึงช่วงกลางๆก็เริ่ม enjoy แล้วกับการที่ได้เล่นบทบาทนี้แต่ว่า มันก็ยังมีแหละว่าพูดสลับพูดผิด บ่อยบ่อยมากแต่ก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ทำให้แบบการแสดงเติบโตหรือว่าเจอความท้าทายที่ยากมันก็ทำให้แบบว่าโอเคเก่งขึ้นเติบโตขึ้นใช่ค่ะ
พี่นี่เองเหรอครับความเรียบร้อยเป็นแม่สีบ้านสีเรือนอะไรอย่างเงี้ยเข้าสิงร่างวะ ไม่เลยเหรอ
ไม่ค่ะ <laughs> ก็จริงๆจริงๆยากสำหรับหนูมากๆเพราะว่าคุณปิ่นเขาก็เรียบร้อยแต่ว่าหนูก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปบ้างในบางซีนใช่รู้สึกว่าไม่อยากให้ตัวละครเขา นิ่งเกินไปอยากทำให้เขามีกราฟมีดีไซน์ที่เราใส่ลงไปบ้างใช่ค่ะก็จริงๆก็ไม่ได้ติดเขาออกมาขนาดนั้นเท่าไหร่เพราะว่าพอเล่นเสร็จหนูก็เอาเขาออกเลยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะแบบเศร้าอาจจะเครียดได้ใช่เขาอยู่ในกรอบมากค่ะ
หายความกดดันไหมอะกับความคาดหวังของผู้คนที่กับสำหรับเราสองคนกับผลงานชิ้นนี้
ยังนะ
ยังยัง
ยังเลยยังเลยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นพีเรียดครั้งแรกของเราทั้งคู่ด้วยแล้วก็
ใช่
ทุกอย่าง มันยากมากจริงๆอ่ะในเรื่องนี้มันยอมรับเลยว่ายากจริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบ เต็มที่กับการทำงานของพวกหนูเหมือนกันใช่เพราะว่าพวกหนูก็เต็มที่มากๆแล้วก็ทุ่มเทมากจริงๆค่ะเรื่องนี้
อยากให้ทุกๆ week ดูด้วยกันสนุกด้วยกัน feedback ด้วยกันใช่ค่ะ
ใช่ enjoy อืม
ยังไม่อุ่นใจอีกเหรอแค่เปิดขายก็ EP แรกก็บัตรเกือบหมดเลยนะบัตรแทบจะหมดไม่เหลือ
โอ้อุ่นใจอุ่นใจอยู่แล้ว
อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าแฟนๆ support ตลอดใช่ค่ะก็อยากให้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ดูทุกๆ
ใช่
EP ไปด้วยกัน
อย่างเรื่องปิ่นภักดิ์นี่เราจะได้พา แฟนๆไปเจอกับอะไรได้บ้างเจอกับอะไรบ้าง
roller coaster อีกแล้วอะหนู <laughs> หลากหลายอารมณ์มากๆค่ะแต่แรกๆหนูว่าน่ารัก
เดี๋ยวเรื่องเพิ่มอีกแล้ว
อืม
ยิ้มน่าจะยิ้มแบบเนี่ยหนูว่า EP 1อะ ยิ้มแก้มแบบแน่นอนอะ เนาะ EP 1
EP หนึ่ง
เอ้า
ที่
มันเริ่มมีเส้นเข้ามาบางๆเท่าที่จำได้ใช่แบบว่ามันจะมีความโหยหาความคิดถึงที่เกิดขึ้นใช่
นิดนึงเหรอ แล้วเหรอ <laughs> โอ
เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะต้องไปอันนี้ไงมัน
้
long distance แล้วไง
อ๋อ
ใช่มันจะมีเนื้อเรื่องที่ค่อยๆกระเถิบเข้ามาในแต่ละ EP แหละค่ะแต่ว่าเชื่อว่าคนดูน่าจะผูกพันแล้วก็รักกับทุกตัวละครอยู่แล้ว
ใช่
แต่หมายถึงว่าเราเลือกเปิด EP หนึ่งด้วยใกล้วันเกิด
มันเป็นการ EP หนึ่งมันเป็นการเล่าเรื่องเล่าว่าเออตัวละครนี้คือใครอะไรประมาณเนี้ยค่ะว่าแบบเส้นเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปประมาณนั้น
ตกต้นไม้ป่ะ EP 1
ตกต้นไม้ก็จะเห็นว่าแบบ character ของแต่ละตัวละครเป็นยังไงเออ่
เออใช
แต่ก็เริ่มเลือกที่จะเปิด EP หนึ่งพร้อมใกล้ๆกับวันเกิดเราเลยนะสี่
ใช่แล้วก็เดี๋ยว
วันเกิดเรา
EP ที่จะใกล้จะจบจะไปลงที่วันเกิดน้องเบค
เมื่อกี้อ๋อ
ใช่
พอดีเลยสว่างสล็อตไว้พอดี
โอ้พอดีเลย
วันเกิดปีนี้เป็นไงคะ
ปีนี้ก็ happy ค่ะอบอุ่นเหมือนเดิมแหละเหมือนปีที่แล้วที่ผ่านมาแล้วก็ เตรียมโชว์ไว้ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็มี guest ด้วยก็ตื่นเต้นเมื่อวานเพิ่งกดบัตรครั้งแรกใช่ก็ แฟนๆก็ให้การตอบรับดีค่ะขายบัตรไปได้ก็โซเอาเยอะแล้วเหมือนกัน
เยอะ เออใช่ไปเยอะแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมเพราะจะต้องมีงานวันเกิดที่แบบดูเหมือนยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีสำหรับฟรีนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตื่นเต้นเพราะว่ารอบนี้สเกลใหญ่มากแบบหลายที่นั่งมากๆแล้วก็ จริงๆมันตื่นเต้นทุกปี ใช่แต่ปีนี้ก็อยากให้แฟนๆมา enjoy กันละกันมาสนุกด้วยกันดีกว่ามาสร้างความทรงจำด้วยกันค่ะ
อย่างปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมฮะนอกจาก guest รับเชิญแล้ว
จริงๆเซอร์ไพรส์มีเยอะค่ะมีเยอะทั้งตัวฟรีนเองแล้วก็สิ่งที่ฟรีนจะเอาให้แฟนๆด้วยแล้วก็ guest ก็น่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันแฟนๆก็น่าจะชอบค่ะอืม
แต่หนึ่งใน guest ต้องเป็นข้างๆเราแน่นอน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ไปหรือเปล่า
ไปไหมเอ็กกี้ไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
กัน เออ
แล้ว guest ท่านอื่นๆนี่คือ โทรเรียกตามด้วยตัวเองเลยไหมคะ
อ่า
จริงๆจริงๆ request ไปหลายคนมากค่ะก็เดี๋ยวต้องดูคิวงานพอทุกคนที่ request ก็คิวงานแน่นมากๆแต่ว่าที่ได้มาก็น่าจะม่วนจอยกับเราอยู่เหมือนกันแล้วก็แฟนๆก็น่าจะ enjoy กับ หน้าฮ้านของหนูเหมือนกัน ใช่
ทีมเราเป็นทีมหน้าห้างเหรอ
จริงๆเป็นธีมแบบแบบ fairy tale อะไรอย่างงี้นิดนึงแต่ว่าทำธีมไว้เก๋ๆเฉยๆแต่อยากทำอะไรก็ทำ
อืม
ครับ
ใช่ทำไว้แบบเออมีธีมนะแต่จริงๆคืออยากเต้นอยากทำอะไรก็ทำเลย
โอเค
<laughs> จริงๆไม่มีอะไรเลย
แฟนคลับต้องเตรียมตัวยังไงก่อนถ้าอย่างไง
แฟนคลับก็จริงๆดื่มน้ำเยอะๆค่ะอันดับแรกอาจจะใช้เสียงเยอะนิดนึงแล้วก็ที่นั่งอาจจะต้องแบบขยับขยายกันนิดนึงเพราะว่าอาจจะได้เต้นอะไรกันจอยๆแล้วก็
ลุกขึ้นมาเต้นเหรอ
ใช่แล้วก็ชุดก็ไม่ต้องใส่ใหญ่มากเดี๋ยวมันกินที่เพื่อน <laughs> แล้วก็อย่าเหยียบเท้ากันนะคะใช่
ยืนใช่ไหมคะ
ใช่ที่นั่งไม่ต้องนั่งเลยค่ะยืนอย่างเดียว
แล้วเบกกี้อะคะเตรียมของขวัญอะไรให้
อ๋อเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วค่ะแต่ว่าจะพยายามไม่ spoil
อ่าเออไม่รู้ก็ได้
เอารู้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
เออ
ก็วันนั้นเธอบอกว่าอยู่ดีๆก็ชีก็พูดขึ้นมาว่าโอ๊ยนึกของขวัญพี่ฟรีนออกแล้วหนูก็
ใช
พูด่ทำไมอ่ะ
คือหนูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากเพราะหนูรู้สึกว่าพี่ฟรีนมีหลายอย่างมากๆแล้วแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่จะให้อ่ะ
อ๋อ
ไม่น่าจะมี
บ้าน
เอาปะล่ะ
โอ้ ถ้าซื้อให้ก็เอา
โอ๊ย เดี๋ยวรอดูแล้วกันใช
หลอกหลอกเล่นอ่ะเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอ่ชมว่าเป็นอะไร อะไรคือสิ่งที่ยังไม่มี
คิดเอา
เอ้า
ไม่มีอะไรนะโอเค
คร
หมด
งั้นฝาก
ับ
แล้ว
ซีรีส์เรื่องนี้
ก็ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะก็ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23ทุกวันอะไรคะเบค
พลอยนะคะ ครับทุกวันเสาร์ค่ะตอน สี่ทุ่ม 15 ครับ
สี่ทุ่ม 15 แล้วก็บัตรน้องฟรีนยังกดได้อยู่นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะก็มาจอยกันเยอะๆค่ะ
โอเค
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.